คือจริงๆดนตรีเรเก้มันคือ น่าจะทุกคนที่เข้าใจแล้วว่ามันคือ drum and bass เป็นหลักคือหัวใจเป็นกระดูกเป็นโครงสร้างของดนตรีเรเก้อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็น ดนตรีของ drum และ เบส
Drum and bass
ซึ่ง sound system มันทำมาเพื่อตอบสนองตรงจุดนั้นอยู่แล้ว อันนี้คือไม่ต้องมองไปยึดไปไกลมากเลย คือดนตรีเรเก้ ทำแล้วก็ sound system คือทำเพื่อ ดนตรีเรเก้เลย
ถ้าเรียกง่ายๆก็เรียกว่า Sound System Culture คือ เป็น culture หนึ่งนะครับ ที่ การทำงานของ culture นี้ community ของ culture นี้ก็คือการที่คนได้ทำเพลงเรเก้มาเปิดให้คนที่สนใจในเพลงแนวเพลงเดียวกันได้ฟัง โดยที่เมื่อก่อนก็คือและง่ายๆก็คือว่าดนตรีเรเก้นะครับมันจะ ไม่ได้เป็นดนตรี popular ที่แบบว่า สามารถมีเพลงในเรดิโอในตามคลื่นวิทยุต่างๆแต่ว่าสิ่งที่มันสามารถกระจายเพลงของคนที่ทำเพลงมาได้ก็คือการเปิด sound system และการจัดงานปาร์ตี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้กลุ่มคนใหม่ๆเข้ามาเสพเพลงที่เขาทำ คือแบบว่าไงลำโพงบลูทูธกับเป็น sound system แต่ว่า sound system ของผมคือ ผมจะ แยกรายละเอียดเสียงมันเพิ่มเข้าไปเลย
อ่า
จัดการเสียงแต่ละอย่างให้มันสมบูรณ์เข้าไปเลย เพื่อที่จะตอบสนอง need ของตัวเองเหมือนกันเราอยากฟังนี้เราอยากกระจูในปนี้
อืม ดนตรีแบบเนี้ยมันควรจะไป กระแทกไข่แบบไหนอะไรแบบเนี้ย ดนตรีเรเก้ drum and bass message อะไรแบบเนี้ยครับมันควรจะไปแล้วมันชัด ทำไมหลายๆคนพูดว่า vibration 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 นี่เรียกคือ
เบสไปโดนรู้สึกที่หัวเขา
vibration
ใช่
vibration คือดนตรีเรเก้ vibration คือ มันแรงสะเทือนที่ นั่นก็คือมันจะคุมจังหวะหัวใจของคนที่อยู่
ใช่
ใน area เป็น basic มาก
ถ้า
คือ sound system มันไม่ได้เฉพาะตัวมันเฉพาะตัวส่วนนึงคือ taste ของเราส่วนนึงแต่ว่าก็คือ มันต้องทำให้ทุกคน happy
แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้รู้จักกันหรอก ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าพี่ไผ่แต่ว่าผมไปเจอพี่ไผ่อีกทีนึงแล้วก็ได้เจอกันตามงานนี่ครับงานเลเก้เนี่ยครับแล้วก็ได้คุยถึงแบบว่าเรื่องมิกเซอร์อะไรแบบนี้เพราะว่าเห็นใน Facebook พี่ไผ่ก็ ใช้อุปกรณ์พนี้อะไรเนี่ยประเภทนี้ประเภทเดียวกันก็คืออุปกรณ์ที่ทำดนตรี dub เรเก้ dub การที่มีเอฟเฟกต์นู่นนี่อะไรแบบนี้ครับเริ่มสนใจแล้วก็ เริ่มแบบว่าเข้าหากัน
อืม
แล้วก็เริ่ม ได้มีไปเล่นกับวงไปเป็นดับไวเซอร์ก็ไปตังคูเนี่ยนะตอนแรกพี่ไบแก
ก็
เก็บเครื่องมือซ้องไว้ก่อน
อ่า
มีปีครอสไทยมีแอมมีอะไรแบบนี้นะแล้วก็พี่ไบก็จัดงาน
เออ
พี่ไบจัดงานครั้งแรก
ค่อยๆทำแบบบานๆนี่แหละทำโดยความไม่มีความรู้อ่ะ
ใช่
ทำแบบอยากทำอ่ะ
จับผัดจับผู้ก็คือว่าสุดท้ายก็มาทำด้วยกัน
มัน มันเป็นอีก feeling พุ่งมาไปแหละแต่คือผมชอบดนตรีเรเก้แบบมา คือดนตรีเรเก้มันเปลี่ยนชีวิตอันนี้คือจริงมันคือมันเป็นมันโบสถ์เล็กๆมันเป็นศาสดาเล็กๆหรือมันเป็น ถ้าเมื่อที่อันนี้ผมตีความหมายของคนที่ทำดนตรีพวกนี้ที่แบบจริงจังเลยนะเขาเรียกว่าตัวเองเป็นทหาร เป็น warrior
ชาวเรีย
warrior เลยคือเป็น warrior เปิดที่จะขับเคลื่อน culture เนี่ยด้วยที่ดนตรีที่หนักหน่วง บางทีอาจจะไม่ได้ใช้ดนตรีเรเก้ที่แบบเนี่ยทำไมถึงเป็น steppa นี่คืออย่างซอกลงมาเลยนะถ้าไปเจอแบบ Zulu warrior ไปเจอแบบสไตล์แบบซูลูอย่างยิงแบบโคตรแบบ อะไรเงี้ยอันนั้นก็คือมันก็คือ sound system เหมือนกัน ที่มันมีความ มันคือมันอยู่กับยุคมันอยู่กับคน sound system หรือเรเก้มันอยู่กับ มันไม่เก่าแหละมันไม่ไหม้อ่ะ
ใช่
มันไม่เก่าแหละมันไม่ไหม้มันอยู่กันได้ตลอดแล้วก็เราก็ไม่ได้ไป discuss ว่าเฮ้ยทำไมไม่มันไม่ฉายว่ะ ถ้าสมัยไม่ดนตรี sound มันมาปึ้งปึ้งปึ้งมันเอฟเฟกต่อไวเบชั่นเราได้ปึ้งมันฉายอะไรแบบนี้เฮ้ยวันนึงแบบบ้านเรามันต้องมีว่ะ sound system อะไรแบบเนี้ย เจอเพื่อนญี่ปุ่นเจอเพื่อนแบบแม้แต่คนไทยเองที่เขาเคยไป
จะเป็นดีเจ จะเป็น
ที่เขาเคยไปสัมผัส
ไปเที่ยวมาไปเที่ยว
ไปสัมผัส sound system จริงๆนะนี่คือบอกว่าซึ่งทำ sound system มาแบบ
เนี่ยใช่ยังไม่เคยไปฟัง <laughs> ต่างประเทศเลย
แต่แรกแต่ว่ายังไม่เคยแบบ ใช้แต่ว่า บอกได้ว่า
ไม่แพ้หรอก
ไวเบชั่นเราไม่แพ้พอหลังๆพอเราฟังเลเก้ไปเรื่อยๆไอ้อย่างน้อยๆเราเริ่มเราอาจจะสตาร์ทจากที่ว่าเราฟังวงนี้วงนี้วงนี้เราจะจำวงนี้วงนี้วงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเมื่ออย่าง sound system มายกตัวอย่างมัน sound system ถ้า sound system อาจจะ มี inspiration ที่ เป็นอีกบางคนที่ไม่ใช่บ๊อบมาเล่หรือไม่ใช่ใครก็แล้วแต่ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้ inspiration ของเราคือคนที่ทำ sound บางทีคือแบบ Coxsone sound หรืออะไรหลายๆ sound Channel One หรือ Iration Steppa หรือสมัยใหม่นี่อย่าง OBF บางทีหลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้จักซึ่งว่า มันไม่ได้เป็น culture ที่ร่ำรวยอ่ะ
แต่มันเป็น culture ที่มันไม่ตายครับ
มัน
คือ
เหมือนแบบเรามีนู่นนี่แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ร่ำรวยแต่ว่าเรามีคิดว่าเป็น culture ที่มีน้ำใจที่จะแบบ
ถ้าเรื่องธุรกิจอะไรนั่นคือจะเป็นรองเลยอะแบบว่าแบบเราอยากทำตามที่เราอยาก
เป็นเรื่องธรรมดา
อยากจะปลดปล่อยมันอ่ะอยากจะมีพื้นที่ที่สามารถแบบว่าให้ได้เราได้เปิดเสียงแบบว่าปลดปล่อยดังได้
อืม
โดยที่แบบว่าได้ยินเสียง sound ที่เราต้องการแบบเต็มที่แบบอิ่มๆเลยเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพอยู่กันในเมืองมันเปิดดังไม่ได้อยู่ที่บ้านเนี่ยดังปุ๊บข้างๆบ้านก็ว่า
อืมมันมีมันหลายๆอย่างมีข้อจำกัดเลย
<laughs> ใช่มันหลายๆปัจจัยถึงที่นี่ก็แบบว่าเอ้าผมก็ มี พูดง่ายๆคือเงินเก็บสักอ่ะก้อนนึงที่แบบว่าเอาลุยมาทำไม่ทำเดี๋ยวใครทำอ่ะแบบอะไรแบบเนี้ยนะ
จะเข้าตัวอะไรบ้าง
ก็เริ่มศึกษาแบบหาตู้หาอะไรเงี้ยครับจนเนี่ยครับได้มาเป็นอันนี้แล้วก็โดยการเก็บอุปกรณ์กันก็คือต่างคนต่างมีอะไรก็เก็บมาแล้วก็เอาไว้มันเอาอุปกรณ์เนี้ยทั้งมีมือสองมั่งมือหนึ่งมั่งแต่กำลังเนี่ยครับทุกคนสามารถทำได้
อืม
sound system ก็คือว่าไม่ต้องใช้งบประมาณที่เยอะไปแต่ว่ามันก็มีงบประมาณประมาณนึง
ใช่ เรา อืม
ซับคุณสามารถดังได้แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องเสียงอยู่ที่บ้านอาจจะมีแหลกๆก็ได้
ใช่ มันอยู่ที่ความเข้าใจแต่เวลาเราศึกษาไปเรื่อยๆครับ
ประมาณนี้
ไม่ต้องกลัวเฮ้ย มันจะผิดจะถูกอะไรแบบเนี้ยครับ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ผมก็ลองผมไปซื้อของเปลืองตังค์ไปอะไรซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่เพื่อจะศึกษาหลายๆอย่างการเล่นก็พอเข้าใจครับแต่ว่า
ไหนถ้า
คือจริงๆพวกนี้มันมีเสน่ห์มันมีวิธีการโชว์แบบนี้ทำไมมันต้องแบบทำไมมันต้องหู้ต้องต้องแบบเบสมันต้องเยอะต้องอะไรแบบเนี้ย มันจริงๆมันมี meaning มากว่าความบันเทิงอยู่แล้วครับแต่เพียงแต่ว่านั่นแหละอยากให้ทุกคนต้อง ปลดปล่อยอ่ะปลดปล่อยกับสิ่งตรงนี้มันแบบ
จะส่งพลังให้แก่กัน
อืมใช่เนี่ยสำคัญสำคัญนะ
เราเปิดเพลงเราไม่ ถ้าเราสนุกแต่อยู่กันสองคนคนที่เปิดแล้วก็คนดูไม่สนุกด้วยเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยคิดแต่เราสนุกนะแต่พอคนดู enjoy กับเรายิงส่งพลังให้เราเราก็ยิงจัดพลังให้คุณ แล้วซึ่งก็แบบว่ามันจะ
ใช่
ไปคอนทอกอะไรอีกไม่ไหมครับลอง แต่ต้องลองสัมผัสดูครับ
อืม อันนี้ก็เป็นมุมแรกๆแล้วนะแต่ว่าเป็น
ใช่
sound system มันไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไปแค่ไหนแต่ว่า ก็ถือว่ามันน่าจะเป็น บอทหนึ่งเป็น episode หนึ่งของดนตรีเรเก้ที่น่าจะแบบ ที่จริงจังได้อะที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นดนตรีตามกระแสนะไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะผมก็ บางทีมีกินไม่มีกินก็ผมก็อยู่กับนี่แหละจอบเสียงซับจอบอย่างต่ำๆหยอบอะไรแบบนี้
ใช่
พอเราฟังเรเก้ไปเรื่อยๆอะ ดนตรีเรเก้ ให้ไม่เกิน3คอร์ด4คอร์ดอะ basic เลยคือ2คอร์ด2คอร์ดหรือ3คอร์ดอยู่แล้วซึ่งแบบโคตรง่ายเลยดนตรีเรเก้มันทำให้เลยมันเลยทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย
อยากให้มันมี culture เนี่ยทุกภูมิภาคเลย
อืม
เพื่อในอนาคต ทุกภูมิประเทศจะเวลาสมมติว่าคุณอยู่อีสาน สงขลาเราใต้เราก็มีศิลปิน แค่ เดินทางง่ายๆขึ้นเครื่องบินไปแล่นบนเครื่องของอีสาน เวลาอีสานมาใต้เราก็มีเครื่องที่ support อะไรแบบเนี้ยแบบอยากให้มันมีเกิดขยายไปเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าเราจะผูกขาดอะไรแบบเนี้ยนะ
อืมเดี๋ยววันนึงมันน่า จะได้โตกันแล้ว
นั่นคือความสุขของผมว่านะแบบว่าให้มันได้กระจาย culture นี้นะ
อ่า
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับครับผม